ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ กด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ เย้
สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BirdieCG ครับผม วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ พี่วิน และก็พี่น้องครับผมที่จะมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับแผนก Production Management นะครับครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวให้พี่วินแนะนำตัวเองหน่อยแล้วกันครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็มีผลงานที่ผ่านมายังไงบ้างเหรอครับ
พี่ชื่อวินนะครับทำงานอยู่ที่บริษัท M ทู Animation ในตำแหน่ง Senior Producer ครับ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงที่ทำงานที่ Picture This นะครับ ก็จะมีตัวซีรีส์ของ Lego Friends The Power of Friendship ครับ ที่ตอนนี้ยังอยู่ใน Netflix เลย แล้วก็เรามีการ reboot Lego Friends ชุดนั้นในชื่อใหม่ชื่อว่า Girl on a Mission ที่ทำแค่ซีซั่นแรกของตัวนี้ครับ แล้วหลังๆนี้ก็คือทำงานของ Games Workshop บอร์ดเกมที่อังกฤษ ซึ่ง product ก็คือ Warhammer ทั้ง โฟร์ตี้ เค และ Age of Sigmar ครับ ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยออกไปก็จะมีตัว Warhammer Horus Heresy Cinematic แล้วก็จะมี Warhammer Space Marine Armoring Ritual แล้วก็มี Warhammer Kill Team ที่ปล่อยเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็จะมีพวก Warhammer Age of Sigmar The New Edition Cinematic ครับ
อืมครับผม
หลักๆก็คือลูกค้าจะเป็น Lego กับ Warhammer นะตอนนี้ครับ
อืมครับ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่น้องแนะนำตัวเองหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์อยู่ที่ RiFF Studio ถ้าจะพูดถึงผลงานที่พี่น้อง produce ที่ RiFF Studio ก็จะมีเรื่อง Seven Chic จะเป็นหนังใหญ่ค่ะ เป็น feature film แต่แล้วก็จะมีเกมที่ชื่อ Crash Bandicoot แล้วก็จะมีงานโฆษณาของ Chick-fil-A ที่เราจะเรียกแบบว่า Chick-fil-A อะไรประมาณนี้ค่ะ จะเป็นแบบว่าช่วงแบบคริสต์มาสของ สอง ปีที่แล้ว ก็จะมีชื่อโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Spark นะคะ แล้วก็จะมี Holiday Spirit
อืมครับผมก็เดี๋ยวผมถามคำถามนิดนึงแล้วกันครับแผนก Production Management นะครับเหมือนกับว่ามันจะมีชื่อเรียกหลายอย่างมากเลย อย่างเช่น Coordinator Producer หรืออะไรพวกนี้จะถูกใช้สับไปสับมาแทนไปแทนมาหรือเปล่าครับผมก็จะแอบสับสนเกี่ยวกับชื่อตำแหน่งอะไรพวกนี้
คือโปรดิวเซอร์ในไทยส่วนใหญ่เป็นทั้ง coordinator เป็น production manager เป็นกระทั่งเซลล์เป็น เอ อี เป็นทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแบบบริษัทโฆษณาหรือบริษัทแอนิเมชันถ้าที่ M ทู เราอะครับก็คือจะแบ่ง สาม ตำแหน่งนี้ก็เป็น Producer Production Manager แล้วก็เป็น Coordinator ซึ่งความรับผิดชอบของแต่ละตำแหน่งมันแตกต่างกัน Producer จะเป็นคนที่ทำงานกับลูกค้า รับงานมาจากลูกค้า เช่นว่าลูกค้ามีโปรเจกต์มา มีงบเท่านี้ มี reference งานประมาณนี้ต้องการทำก็จะส่งมาที่ Producer Producer ก็เป็นคนอ่ะ plan ทุกอย่างในหัวละโอเคโปรเจกต์นี้เรากะว่าใช้คนกี่คนใช้งบเท่าไหร่ ตารางงานจะเป็นยังไง deadline เป็นยังไง ใครควรอยู่ในทีมนั้นบ้าง ในการทำโปรเจกต์นี้ให้ success ส่วน Production Manager ก็จะเป็นคนที่ดูแลโปรเจกต์ต่อจากโปรดิวเซอร์เมื่อโปรดิวเซอร์ดีลงานเข้ามาที่ทีมแล้ว Production Manager ตามชื่อตำแหน่งเลยครับ Manager คือเป็นคน manage ทีมก็คือตั้งแต่เริ่มต้นจนจบโปรเจกต์ทำยังไงให้โปรเจกต์smooth ที่สุดทีมงาน happy ส่งงานตรงเวลาที่เราวางตารางไว้ส่วน Coordinator เราก็จะมีหลักๆ แบ่งเป็น Project Coordinator กับ Department Coordinator Project Coordinator ก็คือจะเป็นคนประสานงานในระหว่างแผนกของโปรเจกต์นั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นสมมติเราทำ ที วี ซี หรือโฆษณาสั้นๆ เราไม่จำเป็นต้องมี Coordinator ในทุกแผนก co คนเดียวอาจจะทำตั้งแต่แผนกโมเดลไป rig ไป Surface มี co อีกคนนึงต่อไปที่ Layout Animation Lighting Comp ก็ได้ แต่ถ้าเราทำซีรีส์ใหญ่ๆครับส่วนใหญ่เราใช้ Department Coordinator เพราะว่าโปรเจกต์มันจะทำต่อตอนยาว แล้วเรามีหลายตอน เพราะฉะนั้นเราอาจจะมี co แยกในแต่ละแผนก อย่างเช่น co ทีมโมเดล co ทีม Layout co ทีม Lighting co ทีม comp อะไรอย่างนี้ ซึ่ง co ของแต่ละแผนกก็คือจะทำงานกับ artist ในทีมนั้นๆ แล้วก็ทำงานประสานงานกับ co ของอีกแผนกหนึ่งด้วยครับ
อืมครับผม อย่างที่พี่น้องก็จะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ของพี่น้องก็จะเป็นคล้ายๆของพี่วิน แต่ว่าด้วยความที่เราอยู่ในสตูดิโอของประเทศไทยอะค่ะ มันอาจจะแบบว่าไม่ได้ดีลกับลูกค้าขนาดนั้น เพราะว่าบางทีระหว่างบริษัทเนี่ยเจ้าของบริษัทหรือเจ้านายเนี่ยจะเป็นคนดีลเรื่อง scope ของ budget ก่อน จากนั้นพอดีลเสร็จปุ๊บเนี่ยค่อยโยนงานมาให้พี่ พี่ก็จะดูแลโปรเจกต์ว่าโอเคโปรเจกต์เนี้ยใช้แผนกไหนบ้าง manpower เท่าไหร่ แล้วก็คำนวณไปให้นาย ถ้านายดูแล้วว่าโอเค manpower ที่เราทำเนี่ยมันอยู่ใน budget ก็ start งาน ก็จะเริ่มดูว่าโอเค ถ้าสมมติว่าโปรเจกต์ไม่ได้แบบว่าใหญ่ที่จะต้องแบบ full production นะคะ เราก็จะทำเป็นแค่แบบพี่น้องเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ co กับเฉพาะแผนกที่ทำงานด้วยอาจจะเป็นแค่แอนิเมชันแผนกเดียว หรืออาจจะเป็นแค่แผนก asset แผนกเดียว แล้วก็ดีลกับ manager ของแผนกนั้นๆนะคะ แล้วก็ดีลกับลูกค้าค่ะ
อืมก็ดูแล้วเหมือนกับบริษัทประเทศไทยเนี่ยส่วนมากก็คือตำแหน่งหนึ่งก็จะควบหลายแผนกอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่น่าจะใช่คือหนึ่งตำแหน่งของโปรดิวเซอร์จริงๆแล้วเนี่ยจะดูโปรเจกต์ทั้งหมดเหมือนที่พี่วินว่านะคะอย่างสมมติว่าพี่น้องดู full project ก็จะแบบต้องดีลกับแผนกต่างๆใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบว่า manager ของแผนกนั้นก็จะดีลด้วย แต่ถ้าสมมติว่าพี่น้องได้เป็นโปรดิวเซอร์ของโปรเจกต์สั้นๆเล็กๆเราก็อาจจะเห็นว่าโอเคอันเนี้ยเรา handle ได้ไม่จำเป็นจะต้องใช้ project manager ของแผนกนั้นเพราะว่ามันสามารถดูแลได้ด้วยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแบบว่าเอาแค่ manager แค่คนเดียวก็พอกับพี่น้องที่เป็นโปรดิวเซอร์หนึ่งคนในประมาณเนี้ยค่ะ
อืมครับผม
พี่พี่ขอเสริมพี่น้องหน่อยได้ไหมครับเบิร์ตคือพี่ว่าการที่เรามีตำแหน่งครบหรือเปล่าในโปรเจกต์นั้นเนี่ยอย่างหนึ่งด้วยอยู่ที่
โอ้ ครับผม
scope ของงานว่างานมันซับซ้อนแค่ไหนเราจะเป็นต้องใช้คนช่วยบริหารจัดการเยอะไหมกับอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของงบด้วยเพราะว่าการที่เราใส่โปรดิวเซอร์เข้าไปใส่
อืมครับ
project manager หรือว่าเราใส่ coordinator เข้าไปค่าแรงรายชั่วโมงเขาหรือเงินเดือนทั้งหมดมันคืองบของโปรเจกต์ถ้าเรามองว่าเราเป็นโปรเจกต์ที่ low cost budget เราสามารถบริหารจัดการได้ด้วยคนคนเดียวเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ project manager หรือ coordinator เข้าไปก็ได้เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เป็น goal ของเราของโปรดิวเซอร์ด้วยก็คือเราต้องทำกำไรให้โปรเจกต์เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การจัดการเลยครับว่าโปรเจกต์ไหนควรจะมีใครหรือไม่มีใคร
อ๋ออย่างนี้นี่เองก็คือทุกโปรเจกต์ก็ไม่จำเป็นต้องมีครบนะพี่เนาะอืมเดี๋ยวอยากให้พี่น้องกับพี่วินช่วยอธิบายละเอียดขึ้นหน่อยได้ไหมครับว่าเออในแผนกที่พี่วินกับพี่น้องทำเนี่ยมีหน้าที่ที่ทำอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ยครับ
ใช่ครับ งั้นพี่ก็ขออธิบายเพิ่มเติมแล้วกันนะครับว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งส่วนใหญ่หน้าที่การรับผิดชอบคืออะไรบ้างอย่างของโปรดิวเซอร์จริงๆพี่ก็เกริ่นไปนิดนึงละเมื่อตะกี้ก็คือโปรดิวเซอร์จะเป็นเหมือนคนที่รับงานมาจากลูกค้าเราต้องเป็นคนแรกที่ตีโจทย์ให้แตกก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไรแล้วก็ลูกค้ามีงบเท่าไหร่ time frame ของโปรเจกต์ยาวสั้นแค่ไหน deadline เป็นเมื่อไหร่แล้ว reference ของงานคืออะไรเราเจอลูกค้าเยอะมากที่ลูกค้าบอกอยากได้แบบนี้แต่ว่าบางทีเขาไม่มีภาพในหัวเลยมีงานก้อนหนึ่งมาสมมติอยากทำโฆษณาตัวหนึ่งมีงบให้สมมติอาล้านหนึ่งแต่ไม่มีภาพในหัวถ้าโปรดิวเซอร์ที่ไม่พยายามแกะทุกอย่างออกมาจากหัวลูกค้าเราก็จะทำงานไปเรื่อยๆอย่างเบิร์ดเป็น artist เบิร์ดคงจะรู้ว่าอาจจะมีงานที่เบิร์ดต้องมาทำแล้วทำไมมันไม่จบสักทีมันฆ่าไม่ตายสักทีนั่นเพราะว่าโปรดิวเซอร์ไม่สามารถดึงทุกสิ่งทุกอย่างภาพในหัวของลูกค้าออกมาให้ได้หมดพี่ว่าเนี่ยคืองานสำคัญของโปรดิวเซอร์เลยคือว่าดึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการแล้วก็งานโปรดิวเซอร์คือการเลือกคนให้ถูกกับโจทย์มันเหมือนแบบเบิร์ดชอบดูฟุตบอลไหมครับ
ก็ดูบ้างครับผม
อ่าพี่ว่าโปรดิวเซอร์ก็เหมือนผู้จัดการทีมแหละ สมมติเรามีผู้เล่นในทีมหลายคนมีตัวจริงตัวสำรอง การเราบริหารโปรเจกต์อะเราก็เหมือนว่าเราจะใช้ใครที่เหมาะกับโปรเจกต์นั้นๆ บางคนอาจจะเป็น modeler ที่เก่งทำงานเนี้ยบแต่ว่าอาจจะไม่เร็วมาก ถ้าเจองานที่ต้องการคุณภาพสูงๆโปรดิวเซอร์จะเลือกใช้คนนั้น แต่ถ้าเจองานที่deadline สั้นๆ เราอาจจะใช้คนนั้นไม่ได้ก็อาจต้องเลือกคนที่เขาไม่เน้นคุณภาพสูงมาก แต่ว่าเขาทำงานเร็วเขาโกงเก่งเขาทำงานเสร็จทันเวลาที่ต้องการได้ เมื่อเราเลือกคนถูกกระโจทย์นั่นแหละคือสิ่งที่โปรดิวเซอร์ต้องทำ budget ออกมาว่าโอเค เราเลือกใช้คนนี้เราจะใช้คนนี้กี่วันกี่เดือน ค่าแรงเขาเป็นเท่าไหร่ เราควรจะใช้เขานานแค่ไหน เพื่อเราจะอยู่ในงบที่เราได้มาจากลูกค้า เราต้องจัดทุกอย่างออกมา เพราะว่าการที่โปรดิวเซอร์ตีทุกอย่างแตกและออกมาเป็นตารางออกมาเป็น crew list ได้ทีมทุกอย่างที่ต้องการแล้ว มันจะทำให้โปรเจกต์ค่อนข้าง run ง่าย นี่คืองานของโปรดิวเซอร์หลักๆเลยครับ นี่คือตอนเริ่มต้น แต่ระหว่างทางโปรดิวเซอร์คือคนที่เป็นกันชนระหว่างทีมกับลูกค้านี่แหละ มันจะมีแบบโอเคทำไปสักพักเจอปัญหา ไม่มีงานไหนที่smooth ราบเรียบทำมาอุ้ยอยากได้เวลาเพิ่มงานเสร็จไม่ทันต้อง delay ไปสักสองอาทิตย์ใครเป็นคนคุยกับลูกค้าโปรดิวเซอร์เนี่ยแหละครับเป็นคนที่ต้องหาวิธีคุยกับลูกค้าเคลียร์ทุกอย่างว่าทำยังไงถึงจะโอเค เรามีวิธีจัดการยังไงไหม deadline เลื่อนได้ไหมหรือเราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อเราเสร็จทันโปรดิวเซอร์คือคนคิดแก้ปัญหาทุกอย่างของโปรเจกต์ถ้ามันเกี่ยวข้องกับลูกค้านะครับ อ่านี่คืองานระหว่างทางของโปรดิวเซอร์ส่วน
อ๋อ
Project Manager ส่วนใหญ่ก็คือเหมือนเป็นผู้ช่วยคนสำคัญที่สุดของโปรดิวเซอร์เมื่อเราได้ทุกอย่างมาแล้ว Production Manager เป็นคน run เนี่ยแหละครับว่าโอเค เตรียมเลยอ่าคนทุกคนพร้อมไหม Director พร้อม brief ไหม Director ต้องการอะไรทีมโอเคไหมทุกอย่างพร้อมสำหรับการทำงานไหมเราได้ reference จากลูกค้ามาครบหรือเปล่า เราได้อะไรทุกอย่างมาครบสำหรับโปรเจกต์หรือเปล่าเนี่ยแหละครับเป็นหน้าที่ของ Manager ที่ support ทุกอย่างในโปรเจกต์ส่วน Coordinator ก็จะเป็นคนที่ทำอะไรที่เป็นเหมือน micro managing สำหรับสิ่งที่ถูกรับมอบหมาย อย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมติเป็น co ของทีม Storyboard หรือทีม Asset หรือทีม Design อะไรเงี้ยในจุด Pre-production เมื่อในโปรเจกต์เราได้สคริปต์มาจากลูกค้าละ Coordinator ก็จะมีหน้าที่ break down สคริปต์การ break down สคริปต์ก็คือการว่าเอาบทมาแบ่งแยกประเภทว่ามี character กี่ตัวในเรื่องเรื่องนี้มี location กี่ location มี prop กี่ชิ้น แล้วนั่นแหละครับก็ break down ออกมาเป็นของเป็น list list ไว้เพื่อเราจะได้ assign ให้ artist ทำงาน หน้าที่ coordinator อีกอย่างนึงก็คือเวลาเราเข้าประชุมกันก็จะเป็นคน take note ว่าเวลาอ่าน brief ผู้กำกับต้องการอะไร ก็จะเป็นคนจดโน้ตไว้จดโน้ตส่งไปให้ทีมที่เป็น artist หรือระหว่างที่ artist ส่งงานกลับมาให้ตรวจก็จะเป็นคน take note ว่าอย่างช็อตนี้ผู้กำกับหรือลูกค้ามีคอมเมนต์อะไรบ้าง ก็จะเป็นคน take note แล้วส่งกลับไปแล้วคอยประสานงานอย่างเช่นว่าถ้า artist คนนี้มีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น อย่างเช่นโอเคเจอช็อตนี้หนักมาก render ไม่ออกก็อาจจะคุยกับ coordinator coordinator ก็จะหาวิธีจัดการให้แต่ถ้า coordinator ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ มันก็จะเป็นเหมือนระบบที่เป็นขั้นนะครับก็คือ coordinator ก็จะไปหา project manager ให้ช่วยจัดการประมาณอย่างนั้นครับหน้าที่ของ coordinator
เดี๋ยวถามพี่น้องกับพี่วินหน่อยละกันครับว่าเออมีความในใจอะไรที่อยากจะฝากบอกทาง artist หรืออะไรอย่างนี้ไหมครับ
พี่ถามกับเบิร์ดก่อนนะครับ มีอะไรอยากฝากบอกทีม production ไหมครับในฐานะ artist
ในฐานะ artist ครับจริงๆผมก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรมากเนอะถ้าเกิดจะมีปัญหาอะไรก็อาจจะเป็นเรื่อง deadline และการส่วนมากเนี่ยที่ผมจะคุยกับทาง coordinator หรือทางแผนก production เนี่ยครับก็คือโอเคเราทำงานไม่ทันนะเราก็จะบอกปัญหาอะไรพวกนี้แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่อยากจะบอกเป็นพิเศษครับ
อ๋อแปลว่าเบิร์ดที่โชคดีนะครับ เจอ coordinator ที่น่ารักมาก
เบิร์ดทำงานเก่งไงเบิร์ดเข้า
ครับผม
manage ตัวเองได้อะก็เลยไม่มีปัญหา
ก็นี่ไงครับก็ได้เจอพี่น้องที่ทำงานดีมากอะไรแบบนี้ผมก็เลยทำงานได้ง่ายขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เราเจอกันแป๊บเดียวเอง เบิร์ดหนีพี่ไปเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่ถามแบบเบิร์ดเป็นตัวแทน artist อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเรามีตารางงานแล้วเราก็บอกกับ artist ว่าบอกกับแผนกว่าสมมติว่าเรามีงานโปรเจกต์เนี้ยหนึ่งเดือนทุกสองเดือนจะต้องส่งอัปเดตลูกค้างานคุณภาพขนาดเนี้ยเวลาขนาดเนี้ยเสร็จแล้ว artist นิ่งเงียบอะแต่เราอัปเดตไม่ทันแบบว่า artist พูดมาก็มันยากอะพี่มันทำไม่ทันอย่างเงี้ยเหมือนกับเราแบบว่าได้งานมาแล้วเราเห็นหน้างานแล้วว่าคุณภาพขนาดไหนแล้วแบบไม่ได้ alert แจ้งขึ้นมาว่าเฮ้ยพี่คุณภาพขนาดเนี้ยเรามีทีมแค่นี้ทำไม่ทันหรอกอะไรเงี้ยพี่คิดว่าอันเนี้ยพี่สามารถที่จะคุยกับ artist คนนั้นได้หรือแบบดุได้ว่าเฮ้ยถ้าไม่ทันต้องบอกพี่ล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าข้อมูลที่พี่ได้มาจาก supervisor ของแต่ละทีมเนี่ยค่ะพี่ต้องมาแจกแจงแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้าดูงานคุณภาพขนาดเนี้ยเวลาขนาดเนี้ยเราทำได้แต่พอถึงเวลาทำไม่ได้จริงๆเนี่ยพี่ก็บอกว่ากดไม่ได้แต่เราต้องแบบมาช่วยกันดูว่าทำไงมันถึงจะงานรอดอะไรเงี้ยพี่คิดว่าตรงเนี้ยเราน่าจะแบบเป็น production ที่มีการคุยกันระหว่างทีมกับโปรดิวเซอร์พอเราได้งานมาแล้วเนี่ยเราคุยกันมันจะไม่เกิดปัญหาเลยแต่ถ้าสมมติว่ามีการแบบเอ้ยพี่ก็ผมไม่รู้มันจะยากขนาดนี้อันเนี้ยแบบแอบหมั่นเคี้ยวนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ประมาณนั้น
ก็คืออยากจะฝากให้ artist สื่อสารกันให้มากขึ้นแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดมันยากกว่าที่คิดอะไรอย่างนี้ก็ให้บอกเนิ่นๆอะไรแบบนี้นะพี่เนาะ
ใช่ใช่มันเหมือนเราคุยกันด้วย fact แล้วว่าเอ้ยคุณภาพแบบนี้เวลางานขนาดเนี้ยเราอะไหวไหมถ้าไม่ไหวเราจะทำยังไงกับมันดีให้งานมันแบบเรียบร้อยให้งานแบบว่าลุล่วงได้ด้วยความราบรื่นอะไรประมาณนั้นนะคะพี่รู้สึกว่าถ้าพี่เป็นโปรดิวเซอร์ที่ไม่ดุแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลน้องๆจะกล้าบอกว่าโอเคพี่มันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะเขาจะกล้าบอกข้อมูลกับพี่มากกว่าแต่พี่อาจจะไม่ใช่โปรดิวเซอร์ที่แบบดุแต่ทำให้แบบบางคนคิดว่าเอ้ยพี่น้องแบบไม่จริงจังว่างพี่ดูไม่ค่อยจริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ลองถาม artist กลับไปว่าเบิร์ดชอบแบบสไตล์ยังไงมากกว่าที่จะกล้าคุยด้วย
หมายถึงสไตล์ของคนที่ manage อย่างนี้ใช่ไหมพี่ producer ครับ
ใช่ใช่อืม
อืมผมรู้สึกว่า friendly ไว้ก่อนเนี่ยเราก็จะเหมือนกับว่ากล้าที่จะคุยกับเขามากขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่ายังไงก็ตามผมรู้สึกว่าไม่ได้สำคัญมากนะว่าเออทาง producer หรือ coordinator เนี่ยเขา personality เป็นยังไงหรือว่าวางตัวยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือถ้าเกิดเราทำงานไม่ทันยังไงก็ต้องคุยกับเขาอยู่ดีในความคิดผมนะในฐานะ artist ครับครับผม
อืมอืม ค่ะ
อันนี้เห็นด้วยกับน้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับที่ว่าสิ่งที่อยากฝาก artist คืออยากให้สื่อสารมากขึ้นสื่อสารแล้วก็พูดทุกอย่างที่เป็นความจริงออกมาทำได้ทำไม่ได้ไม่ต้องกลัวว่าจะบอกว่าทำไม่ได้แล้วจะมีปัญหาถ้าทำไม่ได้เราจะได้รู้ว่าโอเคเราขายอย่างเงี้ยลูกค้าไม่ได้ถ้าทำไม่ได้หรือเราจะได้มาคุยกันว่าถ้าอย่างเงี้ยทำไม่ได้จะทำยังไงได้หรือว่าถ้าทำได้ต้องใช้เวลามากขึ้นแค่ไหนเราก็จะได้รู้อย่างเงี้ยครับคือสิ่งที่ที่ฝากบอก artist ก็คือว่านั่นแหละคุยกันพูดมาเถอะไม่ใช่เฉพาะเรื่องงานนะคือจริงๆแล้วการทำงานให้มัน success ให้มันสำเร็จนะครับที่ว่าเรื่องส่วนตัวก็มีผลคือถ้าเราทำงานจนเครียดมากแล้วไม่ไหวแล้วก็คุยได้บอกได้เพราะฉะนั้นเราจะได้หาวิธี support เพราะจริงอยากให้ artist รู้สึกว่าทีม production คือทีมที่ทำงานด้วยกันเราคือ colleague เราคือเพื่อนร่วมงานเราคุยกันได้ทุกเรื่องทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบที่ต่างกันเราแค่ทำกันในคนละหน้าที่เท่านั้นเองแต่เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือให้โปรเจกต์มันสำเร็จคือพี่มองว่าไม่ไม่หลายคนพี่ว่าบางส่วน artist จะมองว่า production บางทีเป็นทีมที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเหมือนแบบพยายามลูกค้าเหลือเกินแต่จริงๆไม่ใช่ production เป็นทีมที่อยู่ตรงกลางทุกฝั่งเพราะฉะนั้นที่อยากให้ทีม happy แหละแต่ในขณะเดียวกันถ้าทีม happy ทำอะไรก็ได้ ลูกค้าไม่ happy เราก็จะไม่มีลูกค้ามาซื้อซ้ำเราก็ต้องทำให้ลูกค้า happy ด้วยแต่ถ้าลูกค้า happy ทีมจะตายต่อไปเราก็จะไม่มีคนทำงานให้เราเพราะว่าทุกคนก็ไม่ไหวลาออกไป production คือทีมที่อยู่ตรงกลางที่ต้องทำทุกอย่างให้ทุกคน happy เพราะฉะนั้นเราถึงอยากให้ทุกคนพูดกับเราว่าทุกคนต้องการอะไรเราจะได้เอาทุกอย่างมาประมวลผลว่าอะไรคือสิ่งที่เราคิดว่าเราทำให้ดีที่สุดกับทุกคนมันอาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับ artist ไม่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าแต่เรามองดูแล้วว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับโปรเจกต์นี้และกับทุกคนที่มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้เพราะฉะนั้น
อืม
skill อย่างหนึ่งที่ production ต้องมีคือ skill การตัดสินใจเพราะฉะนั้นถ้าเราแบบอ๋อกลัวทางนี้จะโกรธไม่ตัดสินใจยิ่งลากไปนานทุกอย่างก็ยิ่งแย่ปัญหาแต่เราตัดสินใจเด็ดขาดแล้วตอนนี้โอเคทำนี้ให้มันจบเร็วๆทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น
อืมโอเคครับผมก็ขอบคุณมากครับแล้วก็พวกผมก็จะฟังให้มากขึ้นแล้วกันเนาะแล้วก็จะพยายามบอกทาง production ให้มากขึ้นครับผม
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ artist <laughs> เราเป็นเพื่อนกัน
<laughs> ใช่เราก็เป็นทีมเดียวกันนะในสุดท้ายแล้ว
ใช่เราเป็นทีมเดียวกันใช่
ต่อให้มันมีปัญหาในโปรเจกต์แต่ว่าถ้าเราทุกคนแบบเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอะที่ว่าปัญหาอะไรมันก็ผ่านไปได้
อืมครับผม
แต่ถ้าเกิดเราแม่งมองว่าอ่ะเธออย่างงู้นฉันอย่างนี้แล้วปัญหามันก็ไม่จบโปรเจกต์ก็พังหรือว่าถ้าไม่พังทุกอย่างให้จบอ่ะทุกคนก็เหนื่อยหมดเราอยากจบงานแบบ happy หรืออยากจบงานแบบเหนื่อยเท่านั้นเอง
อืมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จริงๆเนอะผมก็รู้สึกว่าเราต้องมองกันให้เป็นทีมเดียวกันจริงๆไม่ใช่แบบเออเราเป็น
อืม
artist เราเป็น production เราเหมือนกับเรามา fight กันอันนี้ก็ไม่ใช่มันก็ต้องร่วมมือกันเพื่อดันโปรเจกต์
คือเวลาพี่พี่จะเริ่มโปรเจกต์อะพี่มองว่าการ recruit ทีมสำคัญมากเลยนะพี่รู้สึกว่าถ้าเราได้ทีมที่เคมีไม่เข้ากันอะหรือใครสักคนที่มีเคมีที่ต่างอะพี่ว่ามันมันทำงานยากมากเลยแต่ว่าถ้าเกิดเราสร้างทีมที่เคมีมันเข้ากันได้มี goal เดียวกันคุยกันอะไรเงี้ยพี่ว่าโปรเจกต์อะมันจะสนุกพี่ว่าถ้าเกิดเราทำให้โปรเจกต์สนุกแล้วอะที่เหลือมันตามมาเอง speed ก็จะมาคุณภาพก็จะมาแล้วเมื่อ speed มาเราก็เริ่ม push ละคุณภาพเฮ้ยเราจะทำอะไรได้บ้างให้งานมันดีขึ้นนู่นนี่นั่นสุดท้ายมันก็กำไรให้ตัวเองพอเราได้ port ที่ดีกำไรให้ลูกค้าลูกค้าได้งานที่ดีมากกว่าที่บีฟมาฮะแล้วสุดท้ายลูกค้าก็จะวนมาใช้เราซ้ำพี่ว่าสำคัญที่สุดเลยทำให้ทีมงาน happy เป็นเคล็ดลับของ production มันอยู่ที่การ recruit ทีมพูดเรื่องทีมฟุตบอลเหมือนเดิมกันถ้ารู้ว่าเราเล่นเป็นทีมเวิร์กแล้วเราเอาซูเปอร์สตาร์มาสักคนเราเล่นไม่เข้าระบบทีมอ่ะเก่งแค่ไหนอ่ะก็ไม่คุ้มหรอกเอาคนที่ไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้แต่เข้าเล่นเข้ากับระบบทีมอ่ะพี่ว่ามันจะทำให้ทีมไปได้ไกลกว่า
ครับผม
อันนี้เห็นด้วยเลย
อืมพวกผมก็จะพยายามให้มากขึ้นแล้วกันเนาะที่จะทำให้ทาง Production เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นก็เหมือนกับว่าผมสงสัยว่าการที่เราจะมาเป็น Project Manager Coordinator หรือ Producer เนี่ยครับเราจำเป็นที่จะต้องทำงานของ Artist เป็นไหมเหมือนกับเราจะต้องเป็น Artist มาก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยมาทำงานประเภทนี้หรือว่าเราทำงานสายอื่นแล้วมาทำเป็น Producer หรืออะไรแบบนี้ได้
พี่ว่าถ้าเราเป็น artist มาก่อนก็ดีแต่ไม่ได้เป็นมาก่อนก็ไม่เป็นไรเพราะพี่ว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะเอาจริงการที่เราเป็น artist มาก่อนอย่างน้อยเรารู้ว่า artist คิดยังไงสมมติเราเป็น animator มาก่อนมาเป็นทีม production อย่างเงี้ยสมมติเราต้องประเมินเวลาในการทำงานประเมินความยากง่ายของช็อตเราก็จะพอจะรู้เพราะเราทำมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้เป็น artist มาก่อนเลยก็ไม่ใช่เรื่องแย่เพราะพี่ว่าจริงๆแล้วอะ skill ที่ production ต้องการจริงๆก็คือความละเอียดรอบคอบ skill การสื่อสาร skill การแก้ปัญหามีวาทศิลป์แล้วก็กล้าตัดสินใจ สำคัญที่สุดคือมีความรับผิดชอบกับคำพูดตัวเองพี่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เป็น artist มี skill พวกอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องแอนิเมชันเรื่อง CG มันก็ค่อยเรียนรู้ได้เพราะจริงๆพี่ก็มาจากเริ่มต้นจากการที่ไม่ได้รู้เรื่องแอนิเมชันก่อนเลยนะมันเป็นความบังเอิญมากที่มาทำแอนิเมชันประมาณยี่สิบปีละโดยที่แบบไม่ได้มี passion เหมือนคนอื่นว่าส่วนใหญ่เวลาเราเจอคนเข้ามาทำแอนิเมชันโอ้ยชอบแอนิเมชันมากชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้ชอบดูการ์ตูนเรื่องนั้นพี่เป็นคนไม่ได้อินเลยนะแต่ว่าก็อยู่ตรงนี้มายี่สิบปีแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหนีไม่พ้น
<laughs>
พี่น้องมาจาก graphic design ซึ่งแบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับแอนิเมชันเพียงแต่ว่าความเกี่ยวข้องนิดนึงที่เป็นกราฟิกของบริษัทแอนิเมชันมาก่อนได้เห็น process ของแอนิเมชันอยู่บ้าง แต่ตอนนั้นก็คือยังไม่ได้สนใจจะมาเป็นโปรดิวเซอร์จนกระทั่งรู้สึกว่าเอ๊ะเราชอบความเป็นระเบียบเหมือนแบบระบบการจัดการที่ดีชอบอะไรที่มันแบบว่า clean clean แล้วก็ลื่นไหลแบบว่า smooth อะไรประมาณนั้นนะคะแล้วทีเนี้ยก็เห็นเพื่อนทำงานโปรดิวเซอร์แล้วก็แบบเอ้ยน่าสนใจนะเราอยากจะทำบ้างเราอยากจะแบบมีระบบความคิดที่แบบคิดเป็นระบบขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบเอออยากจะทำตรงนี้ก็พยายามไปสมัครเป็นโปรดิวเซอร์แหละสุดท้ายก็จับพลัดจับผลูได้มาทำที่พิจดิตหรือว่า M2 แล้วก็พี่วินเข้าไปเกาะแล้วพี่ก็ไปเป็นแบบว่าลูกน้องพี่วินเขาก็คือหัวหน้าที่แบบสอนงานให้แล้วพี่จะโชคดีที่เจอ supervisor ของทีมที่แบบน่ารักมากเขาก็แบบว่าบอกพวกระบบงานแล้วทีเนี้ยด้วยความที่พี่ใหม่มั้งพี่ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกอะมาเป็นของใหม่สำหรับพี่พี่ก็เลยอาจจะแบบ alert ที่จะเรียนรู้มากๆอะไรว่า pipeline นะเป็นยังไงแอนิเมชันเป็นยังไงมันจะต้องแบบมี process ในกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบทำยังไงบ้างมันก็แบบรู้สึกสนุกอ่ะอืมอันดับแรกเลยคือด้วยความที่รู้สึกสนุกก็เลยแบบมาถึงณปัจจุบันว่ายังเป็นโปรดิวเซอร์อยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ
อืมครับผม
พี่ anti นะตอนแรกครับพี่จริงๆพี่ทำพวกงาน post production มาก่อนพี่ทำพวกดนตรีประกอบทำตัดต่ออะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายเหมือนเจ้าของบริษัทเขาพยายาม
อ๋อครับ
push พี่ให้มาทำงาน production เพราะว่าพี่จะอยู่ในห้องตัดห้องเสียงอะไรเงี้ยที่จะเจอแบบลูกค้าเจอนักพากย์เจออะไรเขาคงเห็น skill บางอย่างในตัวเราแหละว่าเราสามารถคุยกับคนนู้นคนนี้ได้แล้วเราก็เป็นด่านสุดท้ายในการปิดงาน Animation เขาก็รู้ว่าเราเป็นคนคุม deadline ได้คุมเวลาเอาอยู่ประมาณนึงเขาก็เลยคงเห็นบางอย่างแต่เขา push ให้เรามาทำตรงนี้พี่หนีมาสองปีเลยนะแบบไม่ทำไม่ทำจนเขาแบบอ่ะถ้า you ไม่ทำ you ก็ออกไปก็คือเหมือนแบบ you จะโตกว่านี้ไม่ได้แล้วนะจะขึ้นเงินเดือนให้ได้ไงนู่นนี่นั่นก็เลยอ่าลองดูก็ได้แต่พอทำแล้วก็สนุกนะแรกๆเราก็ anti แต่เราต้องหาความสนุกกับงานที่เราทำเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องทำแปดชั่วโมงต่อวันถ้าเราจะแบบรู้สึกไม่ happy กับงานที่เราทำก็หดหู่เกินไปเนาะเราก็เลยทำลองดูแล้วพอทำสักพักเรารู้สึกความสุขมันก็คือเรา control ทุกอย่างได้ตารางเป็นสิ่งที่เราจัดการทุกอย่างเราอยากจะประชุมเวลานี้เราจะส่งงานวันนี้เราเราคุมชีวิตได้เพราะฉะนั้นมันทำให้เราทำ work life balance ได้ด้วยถ้าเราคุมตาราง
อืม โหก็เป็นทัศนคติที่ดีมากเลยนะครับเกี่ยวกับงานการหาความสุขเกี่ยวกับงานด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ถ้าสนุกกับงานแล้วก็โอเคอ่ะ
พี่วินกับพี่น้องเนี่ยมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆหรือน้องๆที่สนใจมาทำแผนก Coordinator Production หรือว่า Producer ไหมครับ
พี่สัมภาษณ์ coordinator เยอะมากเลยนะในแต่ละเดือนคนสมัครเข้ามาเพราะว่าเราหาด้วยแหละก็คือส่วนใหญ่ที่น้องเข้ามาจะเป็น attitude ที่พี่มองว่าบางทีก็ไม่ถูกแต่ไม่ผิดหนูเรียนจบ Animation มาแต่ว่าคิดว่าตัวเองไม่เก่งในการ animate ไม่เก่งในการวาดหรืออะไรเงี้ยแต่ยังอยากทำตรงนี้อยู่เรามาเป็น coordinator ดีกว่ามันก็ได้นะแต่พี่รู้สึกว่าถ้าเราไม่สนุกหรือไม่ชอบตรงนั้นนะมันก็ เหนื่อยนะพี่ว่ามันเป็นแผนกที่ suffer ที่สุดแผนกหนึ่งในการที่เราต้องทำถ้าเราไม่ชอบอะไรเงี้ยพี่แค่รู้สึกว่าพี่แนะนำอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดน้องที่อยากเห็นงานตั้งแต่ต้นจนจบแล้วมีส่วนร่วมมาลองเป็น coordinator ดูก็ได้เพราะว่าถ้าสมมติเป็น animator เราก็จะเห็น part เดียวทำโมเดลก็จะเห็น part เดียวแต่ถ้าน้องที่อยากทำแอนิเมชันแต่อยากเห็นภาพรวมทั้งหมดเราเริ่มจากการ coordinator ก็ได้แล้วก็มันสามารถต่อยอดไปทำอย่างอื่นในอนาคตได้เพราะฉะนั้น coordinator มาปุ๊บก็ต่อยอดเป็น project manager เป็น producer ได้ถ้าอยากมาสายนี้หรือว่าถ้าเกิดเป็น coordinator แล้วอ่ะมี skill ทางครีเอทีฟแล้วก็ artist ด้วยเราก็จะได้เจอผู้กำกับเก่งๆหลายๆคนในอนาคตเราก็อาจจะอยากเป็นผู้กำกับเราก็จะได้เรียนรู้กับหลายๆคนเพราะว่าเราต้องดีลงานกับ supervisor แต่แผนกที่เก่งๆดีลงานกับ director ที่หลากหลายถ้าเรารู้จักเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆประสบการณ์ของแต่ละคนมาเราก็ไปต่อยอดในชีวิตได้ที่ต่อไปเราอยากทำอะไรในวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอาชีพที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง
อืม เยี่ยมเลยครับ
อืม ก็น่าจะลอกพี่วินแนวแนวพี่วินแต่ว่าจริงๆแล้วที่พี่รู้สึกว่าถ้าน้องๆชอบดูหนังดูแอนิเมชันหรืองานโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยากเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงกระบวนการการผลิตเป็นแบบไหนบ้างเนี่ยก็น่าสนใจที่จะมาเป็นพวก production นะคะเป็นโปรดิวเซอร์เป็นแบบเป็น co อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอน้องเข้ามาแล้วเนี่ยเราอาจจะแบบได้แบบว่าเส้นทางที่ลึกมากกว่านั้นอย่างเช่นเราอาจจะชอบแบบ post production มากอาจจะชอบดีลในการที่แบบเป็นส่วนของแอนิเมชันหรือแบบเป็นส่วนของ CG อะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบก้าวไปอยู่ในตรงจุดนั้นแล้วก็ได้รู้ลึกมากขึ้นเสร็จแล้วเวลาเราดีลงานกับผู้คนต่างๆเนี่ยค่ะเราจะเห็นตั้งแต่ director ลูกค้าแล้วก็แผนกต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะรู้จักตัวเองได้มากขึ้นว่าเราจะไปสายไหนชอบตรงไหนซึ่งจริงๆแล้วยิ่งถ้าคนที่แบบชอบการสื่อสารชอบคุยผู้คนชอบมีความรู้แบบว่าว่าโลกมันกว้างแค่ไหนอันเนี้ยก็น่าสนใจมากแต่จริงๆอยากไม่ว่าจะเป็นในการคุมหรือว่าดูแลแผนกก็ตามแต่แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมหัวใจของการเป็นแบบโปรดิวเซอร์ที่จะต้องสื่อสารข้อมูลกับทีมกับลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้ต้องแบบอย่าลืมว่ามันมันสำคัญกับกับทุกๆคนในทีม
แล้วจริงๆอยากฝากถึงน้องๆที่สนใจจริงๆนะอาชีพนี้คือไม่ต้องห่วงเลยว่าไม่มีประสบการณ์มาก่อนถ้าสนใจจริงๆเข้ามาเหอะสมัครเข้ามามาสัมภาษณ์มาคุยกันพอเข้ามาแล้วเรา train ให้แน่นอนบางทีสิ่งที่เราเลือกรับเราไม่ได้เลือกรับคนจากเขารู้เรื่องแอนิเมชันแค่ไหนถ้ารู้ก็ดีหรือน้องบางคนไม่รู้แต่ทำ research มาก่อนให้เรารู้ว่าเขาตั้งใจก็น่าสนใจสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ common sense จริงๆแล้วก็เคมีที่บอกว่าสามารถเข้ากับทีมได้ไหมทุกคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเนี่ยพี่มีน้อง coordinator ในทีมสามคนซึ่งแต่ละคนมีบุคลิกที่ต่างกันเลยซึ่งพี่ชอบมากมันทำให้เรารู้ว่าเราส่งคนบุคลิกอย่างนี้ไปทำตรงไหนน้องบุคลิกอย่างนี้ไปทำตรงไหนถ้าเรามีน้องที่เหมือนกันหมดสามคนน่ะเราจะเหมือนแบบ assign งานให้เขาได้ไม่หลากหลายมันทำให้ทีมเราจะตันๆนิดนึงแต่ว่าถ้าทีมเรามีคนที่หลายบุคลิกหลาย skill set มันจะทำให้ทีมเราแบบต่อยอดไปได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมี coordinator ที่เป็น artist มาก่อนรู้เรื่องแอนิเมชันก็ดีไม่เป็นแต่ว่าเก่ง Excel มากมาจากสายบัญชีมาจากสาย Management มาก็ได้เราต้องการคนที่มีความรู้หลากหลาย
เอ่อพี่น้องกับพี่วินมีอะไรที่อยากจะพูดทิ้งท้ายไว้ไหมครับ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้
ถ้าสมมติว่าสายงานโปรดิวเซอร์นะคะแบบว่าไม่ว่าจะเป็น Project Manager เป็น Coordinator เป็นแบบ Manage ของแผนกต่างๆอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ในประเทศไทยพี่บอกเลยว่ามันขาดแคลนแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากเพราะว่าวงการ CG ในบ้านเราอ่ะโดยกระทั่งต่างประเทศมันกว้างมากมันจะทำให้เราอ่ะได้เจอโลกกว้างได้เจอผู้คนตรงนี้น่าสนใจแล้วพี่ก็อยากจะแบบว่าแนะนำว่าคืออันนี้อาจจะเป็นสำหรับตัวพี่นะคะคือพี่ได้เรียนรู้จากการเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าทำงานแบบว่าแผนกของ production เนี่ยเยอะมากเยอะจนสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันมีข้อดีในตัวของมันเองแล้วยิ่งถ้าสมมติว่าเราชอบวงการ CG วงการแอนิเมชันวงการแบบหนังอะไรประมาณนี้แนะนำเลยค่ะว่าโปรดิวเซอร์หรือว่า production เนี่ยเป็นอาชีพที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นสายอาชีพไหนก็ตามแต่สามารถทำได้เพียงแค่เราแบบว่ารักแล้วก็ใส่ใจแล้วก็สนใจในเนื้องานของเราอะที่ว่าโอเค welcome ค่ะ
ส่วนของพี่นะครับก็คือถ้าเกิดใครสนใจงานตรงนี้อยากให้น้องๆที่สนใจงาน production จริงๆเนี่ยพยายามแบบฝึกทักษะด้านภาษาด้วยเพราะว่าจริงๆอย่าง artist อะง่ายๆคืออย่างที่เบิร์ดไปทำงานเมืองนอกอย่างเงี้ยก็คือถ้า artist มี skill เฉพาะทางที่เก่งเราสามารถไปทำงานต่างประเทศทำงานสตูดิโอใหญ่ๆทำงานหนังใหญ่ๆได้แต่ production อะเราเก่งแค่ไหนแต่เราใช้ภาษาไม่ได้เราก็อยู่ได้แค่ที่ประเทศไทยแต่ถ้าเราสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ดีถ้ามีภาษาที่สามมีจีนมีญี่ปุ่นมีฝรั่งเศสเยอรมันเรายิ่งไปได้ไกลกว่าคืออยากให้อย่าทิ้งภาษาละกันถ้าเกิดสนใจงานด้านนี้แล้วถ้าเกิดน้องคนไหนที่สนใจงาน Production Coordinator และอยากลองสมัครเข้ามาที่ M2 ได้เลยครับพี่พร้อมรับนะโอกาสโฆษณา recruit ที่นี่เลย
<laughs> พี่น้องอยากจะโฆษณา recruit บ้างไหมครับ
ที่ RiFF นะคะก็รับสมัครทุกตำแหน่งเหมือนกันค่ะไม่ใช่แค่ production artist แผนกต่างๆเราก็รับหมดเลยค่ะ
โอเคครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่วินแล้วก็พี่น้องมากนะครับ ที่มาพูดคุยกันในวันนี้ รู้สึกได้ความรู้เยอะขึ้นมากเลย
โอเคยินดีครับขอบคุณมากนะครับเบิร์ด
ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวขอเชิญไปกินข้าวด้วยกันนะครับ
บินไปที่นู่นเลยป่ะครับ
<laughs> ได้นะครับ ถ้าเกิดบินมาก็เดี๋ยวไปเที่ยวกัน ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
เอครับ ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วมีโอกาสก็เดี๋ยวเจอกันครับผม
ได้เลย
ได้ครับกลับไทยมาเดี๋ยวนัดกันครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ